ฮันแน่หวัดดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมาปฏิกิริยา reaction นะครับ ซึ่งผมไม่ท้อนะครับ ก็คลิปนี้บอกเลยว่าถ้าหน้ามืดก็ขออภัยด้วยเพราะแสงไม่เพียงพอนะ คุ้มสุดความสามารถแล้ว มีทั้งหมด 7 EP นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง และเราก็จะทำเรื่อยๆไปนะครับนะเนี่ยมาในชุดนักเรียนเนี่ยเห็นขาวๆไหมเห็นขาวๆไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ วันนี้ EP แรกนะครับเป็น 3 คนนะ โอเค เริ่มเลยไม่ต้องพูดมาก
สวัสดีค่ะ เอิญค่ะวชราพรพัฒนาพาณิชย์ค่ะ ให้ทุกคนทายว่าหนูอายุเท่าไหร่แล้วดีตอกติ๊กตอก15ค่ะ
สถุน
ไม่ใช่อายุ20แล้วค่ะ ก็อายุเยอะแล้วเมื่อเทียบกับน้อง
เอาครับทุกคนค้างครับ
ๆในรุ่น
<laughs>
ค่ะก็สิ่งที่หนูชอบตอนนี้ก็จะเป็นปลูกต้นไม้ค่ะ เลี้ยงสัตว์ชอบเที่ยวธรรมชาติอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นางงามนะคะ ก็
EP แรกนะครับก็ไม่ต้องโฟกัสอะไรมากนะ
ไม่ใช่สวนด้วยค่ะแต่ว่าเป็นคน plain ๆค่ะ
นิ่งๆ
ก็สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากไว้ว่า ถึงหนูจะเป็นคน plain ๆแต่ถ้าพี่ไม่ชัดเจนเดี๋ยวพี่จะเจอดีนะคะ
โอเค คนแรกผ่านไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะนภัสสรสิริปานี ชื่อเล่นชื่อเอิร์ธค่ะ เอิร์ธที่แปลว่าโลกค่ะ
เออเนี่ยผมรู้
ตอนนี้หนูอายุ 18 จะ 19 ปีแล้วค่ะ สิ่งที่หนูชอบทำเป็นงานอดิเรกนะคะ หนูชอบเล่นดนตรีค่ะ เครื่องดนตรีที่หนูเล่นก็คือคีย์บอร์ดค่ะ ถ้าใครที่สามารถเล่นคีย์บอร์ดได้ก็อย่าลืมแชร์ประสบการณ์การเล่นคีย์บอร์ดกันด้วยนะคะ
เหรอผมเป่าคุยเป็น
สิ่งที่หนูชอบทำที่สุดก็คือร้องเพลงค่ะ หนูชอบร้องเพลงมากๆเลยค่ะ แบบว่าถ้าไม่ได้ร้องวันหนึ่งก็คือน้ำตาจะไหลค่ะ ก็
โอเค ก็คลิปนะ บางคลิปก็มีคุณภาพไม่มีคุณภาพบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีผมลงคลิปทุกวันเนี่ย วิวหนึ่งก็มีนะ วิวหนึ่งทุกคลิป10คลิปรวดนะ รอสักครู่นะ คือตอนนี้มันไม่ใช่หรอก5 โมงแล้วนะครับ ก็กลับมาจากโรงเรียนมาทำอัดคลิปให้อะไรประมาณนี้นะโอ้เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย ฮัลโหลอย่าค้างครับฮัลโหล นะ เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับก็ มีเรื่องจะมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับ การนะครับการอะไรวะ <laughs> การเริ่มต้นในเดือนกันยายนนะ ก็ยังลงคลิปเหมือนเดิม วันละ1คลิปนะ
สุดท้ายก็ขอฝากทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ไปเถอะไปเถอะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไมมันสะดุดอย่างนี้นะครับทุกคนนะ เดี๋ยวต้องมีปัญหาเดี๋ยวต้องมีปัญหาพวกนี้
อีฟค่ะอิสรีทวีกุลพาณิชย์นะคะคำอีฟนะคะแปลว่าวันก่อนวันหยุดหรือว่าวันหยุดนั่นเองค่ะ ก็อีฟเกิดวันที่ 22 มกราคม
โอ้นี่ป.6 ออกนะ
2546 ค่ะ ตอนนี้อีฟอายุ 11 ปีแล้วค่ะ
โอ้ไม่ต้องบอกก็ได้ไม่ต้องบอก
โอเคค่ะ ก็งานอดิเรกของอีฟนะคะ ก็คือการเต้นดูหนังฟังเพลงร้องเพลงออกกำลังกาย แล้วก็ทำความสะอาดค่ะนิสัยส่วนตัวค่ะเป็น
สะดุดอีกแล้วสะดุดอีกแล้วนะฮะอ่ะคุยต่อคุยต่อนะ
คนที่เจ้าระเบียบมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ร่าเริงสดใสค่ะ อีฟมาจากจังหวัดยโสธรนะคะ เป็นสาวอีสานนั่นเองค่ะใครพูดอีสานได้มาคุยกันได้นะคะ
ไก่ชิบหาย บ้านมันแป๊บนึง
ฟังรู้เรื่องค่ะ ถึงจะหน้าตาแบบดูแบบเป็นเด็กแบบต่าง
ไอ้เหี้ยพูดก็ นะ EP แรกมาก็สะดุดอย่างนี้แล้ว <laughs> มันไม่เท่าไหร่หรอก นะ EP หน้าก็จะพยายามหน่อยนะฮะเพราะว่า เครื่องมันก็ไม่ดีแล้วด้วยนะคอนเทนต์ใหม่ๆก็ มีปัญหาเยอะ นะ ถึงการเรียนด้วยนะฮะผมอยู่ม.3 โอ้นี่ก็ต้องสอบ บางทีอะนะเวลาเรียนก็เรียนน้อยนะครับเพราะว่าโควิด
ต่างที่ต่างถิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเป็นคนอีสานแท้100%นะคะเป็นคนยโสค่ะ บ๊ายบาย
ไปไกลเถอะ โอเคครับ ก็ แป๊บหนึ่ง นะ โอเค BNK รุ่นที่3นี่เป็นรุ่นที่ค่อนข้าง เด็กเยอะนะแต่ว่า ผมไม่ค่อยโฟกัสเรื่องแบบนี้หรอก นะ เดี๋ยวก็รู้ว่า ถ้าผมทำมา 7 EP EP ไหนจะดีกว่ากันนะครับ ส่วน BNK รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่เด็กเยอะสุดและมีคนอายุ 20 กว่าปีก็ประมาณคน2คน นะผ่านไปแล้ว3คนคนแรกก็ ชื่อเอิญคน2ชื่อเอิร์ธคนที่3ชื่ออีฟนะครับนะก็ EP หน้าจะเป็นยังไงนะครับและ EP ที่7ก็จะมาสรุปนะ ว่า คนที่ผมชอบวินโอตะหรือโอชิเนี่ยเป็นใครนะครับ แล้วก็รอติดตามนะครับมินิเวอร์แน่นอนนะครับ รอติดตามเลยนะครับสำหรับผมนะครับกับมินิเวิร์ตะลือตกบ้านและส้มหยุดลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ